สวัสดีครับ ก็มา ดูนะ วิธีนะครับดูโครงสร้างกราฟ หรืออ่านโครงสร้างกราฟใน MU นะครับ Micron Technology ซึ่ง Micron เองก็ผลิตเกี่ยวกับ Memory นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ ตอนนี้เขาก็พัฒนาไปได้ไกลแล้ว เพราะว่า ชิปที่ ASML ผลิตนั้นมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็เป็น มีมิติ นะครับ เมื่อก่อนเป็น 2 มิตินะ ตอนนี้เป็น 3 มิติละนะครับ ถ้าทำได้ 4 มิติเมื่อไหร่เนี่ย จาก 3 นาโนเมตร 2 นาโนเมตร 1 นาโนเมตรเนี่ยไปไม่ไกลนะครับ ไปไม่ไกลเลย แล้วจะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้น แต่ ก็จะมี ในเรื่องของความร้อนที่ยัง พัฒนาไม่ได้อยู่นะครับ ใครที่ดูคลิปนะ ที่ผมเอาไปลง TikTok นะ ก็จะเห็นว่าผมวิเคราะห์หุ้นตัวเดิมๆนะครับ ซ้ำๆไปซ้ำไปซ้ำมา เพื่อให้มันเกิด จินตนาการ เกิดภาพจำนะ ว่ากราฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งหุ้นและกองทุนเองที่ ผมซื้อนะ รวมกันแล้วประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ซึ่งต้องอาศัยการจำด้วยภาพ นะครับ คือเราต้องเอา ตัวเองไปนั่งอยู่ในหุ้นแต่ละตัวนะครับ ว่ามันอยู่ในโซนไหนอะไรประมาณนี้จำแบบคร่าวๆ แล้วก็ค่อยเปิดมาดู โอเค มาต่อกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ time frame week นะครับ เดี๋ยวจะไปดูมันก่อน มันเนี่ยถ้าดูภาพรวมนะครับทำ high นะ ตัวนี้ส่งไป break out equal high แล้วก็ทำ high ทำ high ใหม่ นั่น สวิงที่เราจะซื้อคือสวิงตรงนี้นะจุดที่เขาย่อนะครับ ย่อถึง DB เลยนะ ถ้าเขาจะย่อนะครับ ตรงนี้นะ โซนที่เราจะเล่นราคาเพื่อให้เขา ไปต่อ หรือทำ high ใหม่ให้ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปดูปัจจัยใน time frame ย่อยนะครับ ก็คือขยายเข้าไปดูนั่นแหละ กราฟมันมีการไต่ลำดับ นะครับ คือมาเกาะเส้น100 200อยู่นะเกาะทำไฮใหม่แล้วก็เกาะไปเรื่อยๆคือมันมีการเทขายแล้วก็เด้ง นะเทขายแล้วก็เด้งแบบนี้นะครับตามพฤติกรรม ซึ่งดู RSI เนี่ยก็ใกล้นะครับ ถ้าลงมาใกล้หรือ oversell นั่นเองนะครับ oversell ใกล้ๆ30แต่ถ้าไปดู time frame ย่อยอีกทีนึง time frame day เนี่ยโอ้มาแตะแล้วนะครับ มาแตะละเตรียมตัวเด้งละนะครับเตรียมตัวเด้ง เรามาดูนะครับ โซนที่เป็น DB นะครับทั้ง swing breakout equal high ได้นะปกติถ้าขึ้นไปต้องมีการเทขายถูกไหม ต้องมีการเทขายลงแบบนี้นะครับแต่อันนี้ เทขายนิดเดียวแล้วก็ดันราคาขึ้นต่อซึ่งมีแรงหรือราคา buy คงค้าง ราคา buy คงค้างโซนนี้ค่อนข้างเยอะมีคนถือค่อนข้างเยอะเพราะอะไรหนึ่ง ราคา50เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักลงทุนนะครับ50เหรียญเนี่ยก็ไม่ได้มากอะไรพันกว่าบาท 2,000 เนาะมีการถือ และมีอะไรปันผลเข้ามาเขาก็เลยถือนะครับ อาจจะเป็นหุ้นเติบโตด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นเทค AI มาแรงนะ หุ้นเขาเรียกว่าหุ้นซิ่งคล้ายๆหุ้นซิ่งนะครับ ถ้ามาดูนะครับ เวลาเขาทำไฮใหม่ได้เวลาที่ย่อ นะครับเวลาที่ย่อแต่มาแตะเส้น100ใน time frame week นะครับปิดเขียวนะแท่งปิดเขียวนะ มีโน้มน้าวนักลงทุนซื้อต่อนะครับพอปิดเขียวนะครับหนึ่งราคามันถูกด้วย นะ ไปดู time frame day ซึ่งก็จะตรงกับเส้น720ใน time frame day นะครับตรงกัน ถ้าถามว่าตรงนี้ซื้อได้ไหมได้แต่ว่าเราต้องแบ่งไม้ค่อนข้าง มาก เพราะอะไร week มันยังไม่โซนนี้ week มันยังไม่ปิดเขียวเลยนะครับ week ปิดเขียวอยู่บริเวณนี้มันก็เลยดันราคาขึ้นไปได้นั่นเองนะและมาทำ DB โซนนี้นะขา1และขา2นะขา1และขา2นั่นเองนะครับ ใกล้เคียงกับ720ใน H4 นะครับ จริงๆเวลาผมเล่นน่ะตั้งแต่ time frame day เลยนะ100 200 720ประมาณนี้นะครับถ้าเรารอให้ต่ำกว่านี้ ถึงเรารอที่200 time frame week หรือ720เราไม่ได้ราคาหรอกนะครับ เพราะว่า มันจะขึ้นไปก่อนหรือที่เรียกว่าตกรถนะมันจะตกรถเอานะครับ หลักการซื้อหุ้นไม่มีอะไรมากนะ ซื้อมา ซื้อถูกขายแพงนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีศักยภาพแค่ไหน ในธุรกิจเขาจะเขาทำอะไรบ้างนะครับ อย่างถ้าเป็นหุ้น ปันผลนะมันก็จะมีคนถือนะ คนถือตามพื้นฐานของหุ้นอย่างเนี้ยพื้นฐานของหุ้นนะครับพื้นฐานเขาอยู่ตรงนี้นะพื้นฐานจริงๆนะครับอันนี้คือราคาจิตวิทยาที่เขา เบรกเอาขึ้นไปนะครับแต่เราต้องมาซื้อตามพื้นฐานนะฮะตามพื้นฐานนั่นเองนะครับ ถ้า ราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่าพื้นฐานแสดงว่า กิจการที่เขาทำเนี่ยเขาพัฒนานะครับไม่ได้พัฒนาละนะครับเขาไม่ได้พัฒนาเลยนะครับเขาปล่อยให้มันร่วงลงนะนึกออกไหม คือเขาขายเขาเรียกขายของได้เรื่อยๆอย่างชิป memory อะไรเงี้ยเขาขายของได้เรื่อยๆแล้วเขาพัฒนาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่เนี่ยเป็นส่วนที่นักลงทุนซื้อขึ้นไปแล้วก็เทขายทำกำไรแล้วก็ซื้อขึ้นไปเทขายทำกำไรอยู่แบบนี้เองนะอยู่แบบนี้ นะครับ วิกฤตปกตินะถ้าวิกฤตอย่าง โควิด สงครามอะไรเงี้ยมันก็จะร่วงลงมาสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจเนาะมันก็ยังคงมาในพื้นฐานที่ดีอยู่นะครับ โอเคก็จบประมาณนี้นะครับสรุปซื้อต่อนะครับ